สวัสดีครับผมชาวเกมมือทูแล้วก็ประการแคสเกมจัง TV โอเคก็กลับมากับเกม Kamen Rider Battride War 2 ครับผม โอเค ไม่ได้เจอกันนานนะเกมนี้ครับผมมา โอเค ต่อกันเลยนะ ตอนนี้มี movie ใหม่มากับ Rider Blade Movie นะผม โอเค ไปเลยแล้วกัน นะ โอเคแม่งครับ skip ไป
すべてのアンデッドを封印し、平和が確約された世界。この世界で封印を免れたアンデッド、アルビノ。
โอเค skip โอเค
すまんな。
ผมก็แอบฟาร์มการ์ดมาหน่อยหนึ่งนะผม
今日は通常営業や。ボーナスなしや。
โอเคนะ เดี๋ยว เอาอะไรใส่ก่อนดี เอานี้แล้วกันนะ ฮูกะ
あいにくと今日は全品。すまんな。本日は。すまねえが、今日はボーナスはなしだ。
การ์ด เดี๋ยวมันมีการ์ดอะไรบ้างวะ ที่ได้ใหม่
ごめんね。
โอเค โอเค ใส่การ์ด นี้ก่อน ผู้ช่วยก็ฮิบิกินะผม โอเค ไม่มีอะไรไป มา
アンデッドを封印する。
โอเค โจ๊กเกอร์นะ ฮาจิเมะนะ ในร่างของโจ๊กเกอร์ ตอนนี้ยังเป็นผู้ช่วยเราอยู่นะ ไม่ได้เป็นศัตรู ปราบให้หมด ฮ่า สวัสดี โอเคให้พี่กีมา ฮับ ฮึบฮ่าฮึบฮ่า ฮ่าฮึบฮ่าโอเคหมดแล้ว หายเลย ฮาจิเมะ โอเคเก็บ ของ โอเคไปทางนี้แล้วเอามอไซค์ไปดีกว่า ไป เฮ้ย เคลียร์ตรงนี้ก่อน ฮะ ฮะฮะฮะ จิก แม่งพุ่งไปบลัส โอเคประตูเปิด มา อันนี้แม่งเหมือน โจ๊กเกอร์เลยแต่สีขาวนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะผม โอเคเดินไปดีกว่าวิ่งไป โอเคอยู่นู่นเหรอ โหกำลังสู้กับ ฮาจิเมะอยู่เลย แม่งลดเลือดลดดิ ย่อยๆ
急がないともう時間
มาเอาเลยคิงโฟม อ่ะ ฮึบ ฮะ เอื้อ ใจเย็นฮาจิเมะ ฉันจะช่วยนายเดี๋ยวนี้ ฮะ ลองควรเลย ฮาจิเมะเรา เอื้อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค หน้าไปทางนี้นะ เดี๋ยวเก็บของกัน แม่งมีเลือดเต็มไปแล้ว โอเคฉันช่วยนานแล้ว ใจเย็น เอื้อ แย่แล้วเอื้อ
ひどいよ。
โอเคไปช่วยแล้ว ฮะ ฮะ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  ฮึบ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวจะกลายพวกนี้ก่อน ตัวแดงตัวน้ำเงินก่อน ใจเย็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฮ่า อุ้ย ใจเย็น มาแถมให้เดี๋ยวสองตัวนู้นข้างบน ฮึบฮะ อะไรที่หนึ่งสุดอีก อึบฮะ ฮับ โอเคเหลือตัวน้ำเงินตัวเดียว ตัวน้ำเงินหรือตัวฟ้าแหละมาไปแล้วเหลือแต่มึงคนเดียวมา กูขอแล้วกัน กูขอแล้วกัน ฮึบ ฮะ ฮะ กูได้เปรียบเว้ย ฮะ ฮิบิกิมาช่วย ฮะ ฮึบฮะฮะ เฮือ
お前らにここまで追い詰められる。
โอเคแม่งเหลือนิดเดียว อุ้ยอุ้ย โอเคมีคาซีนนี่ อิวิชนคิงนี่แม่งเป็นคิงแล้ว ครับ รอยัลสเต็กฟัด ตุ้ม ไก่ละเปอ โอเคจบตอน โอเคเดี๋ยวอีกสักด้านหนึ่งนะค่อยพอนะโอเคเหลือ11แล้ว โอเคแม่งมี ย่อยละพอดีเลย โอเคโบนัสก็มีแค่ไก่มูอย่างเดียวที่เป็นโบนัส
なぜだ。
โอเคสคริปต์ เป็นตัวเดียวเลยนะ โอเคใส่การ์ดหน่อย อันที่สอง โอเคโฮเซ่ดีกว่าแมงศูนย์ศูนย์เดี๋ยวค่อยนี่แล้วกัน ผู้ช่วย เอาอะไรดีเอาบอลลอนดีกว่า โอเคนี่ใหม่มา โอเคน่าจะเป็นเสียงเบสเอาไปเลย โอเคไป ลุยกันต่อ
ここからは俺のステージだ。
じゃあね。
ฮึบ
お願い。
俺に任せろ。
ร็อกออน ฮะ แม่งกูไปไหนวะเนี่ย เอาพี่กล้วยมา โอเค เกาะสับปะรด ฮึบ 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 ฮึบฮะ เฮ้ย โอเคหมดแล้ว
敵を倒して。
ライトにそっくりで戦いづらいな。
เอาบาลอนมาอีก บาลอนเจอบาลอนนะ มา เป็นร่างรอง เอื้อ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  ภาคนี้ไม่มีหรอกร่างโชกุนเนี่ย หรือมีวะ น่าจะไม่มีมั้ง ช่างมัน มาไปแล้วไปแล้วพี่กล้วยไปแล้ว เอื้อยิงไปยิงไป
追いかけましょう。
リーダーを倒しましょう。
โอเคขะตัวนี้ก่อน มาเอาพี่กล้วยมาต่อ ตัวแดงมีสองตัวนะตัวฟ้ามี3ตัว ฮึบห้าฮึบ โอเคตัวแดงหรือหนึ่ง อีกเซ่ โอเคเหลือตัวฟ้า2ตัว เอาของก่อนแม่งมีเลือด โอเคเหลือตัวหนึ่ง ทำลายนี้ทำลายตัวนี้ก่อน โอเคเกาะสตรอเบอรี่
お前の相手はこっちだ。
行きましょう。
เยี่ยมประตูเปิด
よし、俺ものんびりしてらんないぜ。
โอเคออดมานา ไปต่อ
敵を倒して。
เจอริวเกนต่อ
未知と戦うみたい
มา
嫌な感じだ。
เปลี่ยนเลย บอลลอนช่วย
お前の相手は俺だ。
มา โอเคแม่งไปเฉย โอเคประตูเปิด
追いかけて。
行くぜ。
リーダーが現れたわ。
โอเคจัดการตัวม่วงนะ2ตัว โอเคเหลือตัวหนึ่งอยู่โน่น
壁が消えたわね。
โอเคประตูเปิด เดี๋ยวเอาของกัน โอเคมานาเต็มแล้ว
今度は何？
อุ้ยอุ้ยเพีย โอ้โหเจอตัวเองนะเจอไกมุ เอาอย่างนี้ อุ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ยนี่ แม่งระเบิดพลัง สี่ห้า สี่ห้า โอ้จัดการ2-3ตัวเหรอ อุ้ยอุ้ย โอ้โหเดี๋ยวกูมองไม่เห็นมันกูมองไม่เห็นกู เฮ้ย เฮือ จัดการไก่มูก่อน เอาเลยกันเอาเลย โอเค ตาย เหลือบาลอนกับรีเจน แม่งเล่นนี้ตึงเอาเรื่อง มาเกาะสตรอเบอรี่ นั่นไงกูว่าแล้ว ตายเหลือบาลอนอย่างเดียว ไอ้พวกนี้ก็ไม่สนละเหี้ยกูเอาชนะแม่งเลือดจะหมดหลอดแล้ว
お前じゃカイトの足元にも及ばないぜ。
เอาเลย ชนะสักที เกือบตาย โอเค mission clear
俺を頼りにしてくれるやつがいるんだ。戦わなきゃ嘘だぜ。
เกือบไปแล้ว โอเค เวล21แล้ว โอเคนะผม เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่า พบกันใหม่นะ คลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม
映画のファーストシーンとしてはなかなかだ。
โอเค ไปละ
では次のシーンでまた。
ไม่มี cutscene เลยนะ <laughs> โอเคนะผมก็ เอาใหม่ดีกว่านะ <laughs> โอเค ก็ขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่นะคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเค ไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม โอเค ไปละ ไม่มีเรื่องวิซาร์ดนะผม ที่เป็น movie แล้วก็คูกะนะ แล้วก็ได้อีกเรื่องอีกหนึ่งด่านนะผม โอเค ไว้คราวหน้าแล้วกันนะผม ก็ ลาไปก่อนละ ไปละ